สวัสดีครับสวนมะกรูดสวนเกษตรบ้านหมอสระบุรี สวัสดีเพื่อนๆเกษตรกร ชาวสวนทุกท่านนะครับ อันนี้เราก็จะพามาดูแปลงมะกรูดตัดใบ ใบเงินใบทองของเรานะครับ อันนี้เราหลังจากเราตัดแต่ง มันก็จะออกมาประมาณนี้ครับ เพื่อนๆดูใบ เนี่ยครับหลังจากตัดแต่งก็ ค่อนข้างสวยอยู่ เราเข้าไป รับชมดูในแปลงกันเลยครับ นี่เราให้ดูใบหลังจากตัดแต่งเขาก็จะแตกมาประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวก็ สักประมาณสิ้นเดือนก็น่าจะเริ่ม เริ่มตัดขายได้ ศัตรูธรรมชาติก็ที่เห็นก็คือมีเนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่คือหนอน เนี่ยครับ ศัตรูธรรมชาติครับ เริ่มเริ่มมีนะครับ เราอาจจะต้องใช้ สารเคมีกำจัดตัดรอบไปบ้างครับเพราะว่าเห็นมีตัวอยู่ ฉีดป้องกันด้วย ทางสวนก็ใช้เดินทางสายกลางครับ ก็คือน้ำส้มฟันไม้เป็นระยะแล้วก็ มีสารเคมีตัดรอบบ้างครับในกรณีที่มันระบาดรุนแรง มาดูยอดสวยๆใบสวยๆกันเลยครับ การดูแลก็คงต้องดูแลตั้งแต่ช่วงเนี่ยแต่ยอดอ่อนมาแบบนี้ครับ มันจะถ้าดูแลไม่ให้ใบมันเสีย เวลาโตมามันก็จะไม่ค่อยเสียครับเนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับใบ เรื่องคุณภาพใบ ขายใบไม้ครับ ก็ดูแลให้ใบสวยที่สุด เพื่อที่ว่า จะไม่มีการตัดทิ้ง ลงบนแปลงก็คือ ตัดขายได้เกือบหมดครับ มันก็จะเป็นเม็ดเงินที่เข้ามา เป็นตัว หล่อเลี้ยงสวนแล้วก็หล่อเลี้ยง เจ้าของแปลงครับ การดูแลใบมะกรูดก็ เป็นอะไรที่ท้าทายครับทั้งคนที่ทำอยู่เดิมแล้วแล้วก็คนที่จะเข้ามาทำใหม่ พอเราทำใบไม้ขายนะครับความยุ่งยากมันก็ยังไม่มากเท่ากับทำให้เป็นผลไม้ติดลูก ต้องห่อต้องเก็บต้องคัดครับ แต่อันนี้คือ ขายใบไม้ครับ ทำใบไม้ขาย อันนี้เราก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซึ่งกันและกันครับ การทำมะกรูดตัดใบ การปลูกมะกรูดระยะชิด อันนี้ก็อันนี้เป็นแปลงเล็กนะครับ ผมไม่ได้ไปถ่ายแปลงใหญ่ ครับ การดูแลก็ ต้องใส่ใจนิดนึงครับ เรื่องใบไม้ แต่ก็ไม่ได้ยุ่งยากจน ดูแลกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าแปลงที่ประสบความสำเร็จมันก็มีครับ อันนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึง ให้ดูความ การการแตกยอดของของของเขาครับ นี่ครับ แตกยอดเยอะมากครับ ใครที่ปลูก มะกรูดตัดใบอยู่เริ่มปลูกใหม่ก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ ศึกษาเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ มันมีองค์ความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นจากการลงแปลงลงเข้าศึกษา ดู อย่างจริงจังมันก็จะเกิดผล เป็นรูปธรรมขึ้นมาเองครับ ช่วงวันนี้น้ำค้างแรงมากครับ ค่อนข้างที่จะ ใบมะกรูดค่อนข้างจะเปียก ใบมะกรูดเปียกเลยครับ ก็ ก็ดูแลกันไปครับ การดูแลมะกรูด ไม่มีกฎตายตัวครับ อาจจะใช้ อินทรีย์เคมี ได้หมดครับการแตกยอด ออกมาใหม่ นะครับ แต่มาใหม่ก็ต้องดูแลแบบนี้ครับให้มันยอดมันดีไว้ก่อน เพื่อที่ว่าเวลามันโตขึ้นมาเป็นใบแบบนี้แล้วเขาจะใบเขาจะไม่เสียเลยนะครับทั้งหน้าใบและหลังใบ เนี่ยครับ ดูแลให้เป็นแบบนี้มันจะสวยครับ การทำเกษตรจะเพิ่งไปโลกสวยมากครับ ขอให้เรา มีต้นไม้ที่โตขึ้นมาก่อน แล้วก็ ให้มันสวยก่อนแล้วเราตอนนี้เรา จะไปทำ อย่างไรดูแลอย่างไรกับ ต้นไม้ก็ได้ครับแต่ช่วงปลูกใหม่ๆช่วงเล็กๆผมแนะนำให้เดินทางสายกลางก่อนครับเพราะถ้าเดินอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์มัน ผมส่วนใหญ่ไปไม่รอดครับ แล้วก็ศึกษาเรื่อง การดูแลใบมะกรูดหรือการดูแลใบไม้ ที่เราจะขายเนี่ยให้ดีก่อนครับ เพราะไม่งั้นแล้วมันจะมีปัญหา ว่าทำไมใบหยิกใบเสียใบเหลืองใบแคงเกอร์ มะกรูด ศึกษาอยู่สองเรื่องครับโรคและแมลง คือเรื่องแมลงและก็เรื่องโรคที่เกิดกับใบมะกรูด ถ้า ไปศึกษาหาข้อมูล ดูแลสองตัวนี้ได้ทั้งโรคและแมลง ผมคิดว่า ใบมะกรูดสวยแน่นอนครับ ท่านทำใบมะกรูดผ่านสวยแน่นอนครับ นะครับนี่ให้ดูอันนี้อาจจะย้อนแสงไปบ้าง การอันนี้หลังจากตัดแต่งไปแล้วนะครับเนี่ย อันนี้ทั้งทั้งแปลงเราดูแล ดูแลพร้อมที่ว่าเดี๋ยวเขาจะเริ่มทำใบได้แล้วนะครับ ใบส่วนใหญ่ก็จะไม่มีเสียครับ อันนี้เราให้ดู ส่วนหนึ่งแล้วก็จะปล่อยเป็นทำกิ่งด้วยครับเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ปล่อยไปทำทำกิ่งบางส่วน เพราะว่าลูกค้ามีคนสนใจที่จะปลูกมะกรูดตัดใบกัน พอสมควรครับ ก็ยังเป็นอะไรที่ท้าทายทั้งคนรุ่นใหม่ และก็ คนที่ทำอยู่แล้ว ในการดูแลใบ นี่ครับ ก็ ผมก็ไม่ได้ดูแลให้มันสวยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับก็อยู่ในภาพรวมก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ดูแลให้ ให้เขาได้มีใบขายอะคือมันคือใบเงินใบทองของเรา เราก็ต้องดูแลเขาหน่อย รายได้ที่จะมาหล่อเลี้ยงสวนหรือเลี้ยง ตัวเองและครอบครัวมันก็มาจาก การทำใบขายนี่ครับช่วงนี้ใบราคาเริ่มขยับแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ผมส่งล่าสุดอยู่นี่เมื่อสักอาทิตย์ ก่อนอาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วอยู่สามสิบบาทครับ นะครับ ถือว่าราคาขยับแล้วนะครับเพราะว่า หนึ่งเดี๋ยวมันจะแพงขึ้นเนื่องจากว่ามันเข้าสู่ฤดูแล้งแล้วไอ้มะกรูดต้นที่มันอยู่ตามบ้านต้นใหญ่ๆมันจะไม่ค่อยมันก็จะไม่ค่อยมีใบ มันก็จะเหลือแต่มะกรูดในแปลงที่เขาดูแลรดน้ำให้ปุ๋ย ก็ มันก็จะมี มีผลผลิตออกต่อตลอดต่อเนื่องครับ นี่เราก็มาให้เพื่อนๆดู ในแปลงในสวน นี่เป็นแปลงเล็กครับ แปลงหน้าบ้าน เนี่ยครับ นี่ก็มีเหมือนกันครับเนี่ยอย่างก็มีแคนเกอร์ไปขึ้นจุดๆก็จริงๆใบสีนี้มันตัดขายได้แล้วครับ ตอนนี้เราก็ มันยังมีไม่เยอะเดี๋ยวเราก็จะ ทยอยตัดออก เพราะว่า มันจะได้ไปเป็นที่อยู่แล้วก็เป็นเป้าของแมลงครับ นี่เราให้ดูนะครับ อันนี้ขายได้หมดเลยครับ แต่สีใบยังไม่ได้ เราต้องดูแลตั้งแต่ช่วงนี้ครับดูแลเขาให้ใบสวย มันก็ขายได้หมดแล้วครับมันก็จะไม่มีการตัดทิ้ง ลงสู่แปลงด้านล่าง บางคนถามว่าทำไม หญ้าเตียนครับ มันมียาอยู่ตัวนึงครับ ที่กำจัดหญ้าเป็นน้ำส้มฟันไม้ น้ำส้มฟันไม้กำจัดหญ้าผมก็ไม่รู้เขาเขาผสมสูตรอะไรมาแต่ผมว่ามาใช้เนี่ย มันแปลงมันก็เตียนแบบนี้ครับเนี่ยเนี่ย ผมก็ใช้เป็นน้ำส้มฟันไม้คือฉีดลงพื้น แล้วก็หนึ่งกลิ่นน้ำส้มฟันไม้มันจะออก แล้วแมลงมันจะได้กลิ่นน้ำส้มฟันไม้มันเหมือนไฟไหม้มันก็จะแมลงที่พื้นก็จะหนีแมลงที่อยู่ข้างบนที่ว่ากลิ่นมันขึ้นมามันก็จะช่วยไล่แมลงได้ทางอ้อมครับอันนี้ก็เป็นแนวทางเผื่อเพื่อนๆสนใจ เอาไปใช้ทดลองใช้ดูได้แต่ผมใช้ เป็น สารกำจัดวัชพืชแบบน้ำส้มฟันไม้ เดี๋ยว ผมมันจะมันมันจะถ่ายลงไม่ได้ครับแต่ ลองไปหาดูใน Lazada ก็มีครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วมันชื่ออะไร ผมก็ไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับแต่ว่า ผมเอาทดลองเอามาใช้ดูเพราะว่า เรื่อง ยาฆ่าหญ้าที่กำจัดในแปลงนอกจากผมจะตัดแล้วผมก็เนี่ยลองเอา พวก น้ำส้มฟันไม้ที่เป็นสารอินทรีย์มาใช้เพราะว่าอย่างน้อยมันมันก็ช่วยปรับสภาพดินด้วย น้ำตัวน้ำส้มฟันไม้มันก็มีสารอาหารที่อยู่ในนั้น ที่ต้นไม้มันก็ต้องการอยู่บ้าง ก็ลองดูครับแต่ ผมแนะนำว่าทำแปลงให้สะอาดแบบนี้คือมันแรงมันจะไม่ลงไปอาศัยอยู่ด้านล่าง บางคน หญ้ารกนะครับมันแมลงมันก็จะวนเวียนอยู่ข้างล่างแล้วก็ขึ้นมาทำลาย ยอดมะกรูดเราข้างบนเพราะว่าหนึ่งยามันบางทีเราพ่นสารฆ่าแมลงหรือพ่นสารชีวพันธุ์พวกเชื้อบีทีบางทีมันลงไม่ถึง กว่าแมลงจะเป็นโรคกว่าแมลงจะเชื้อตัวนี้จะแพร่กระจายบางทีมันก็ไม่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 ค่อยทันการเพราะมันใช้เวลา ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางการจัดการแปลงครับทำใบให้ให้ให้สวยๆ เรื่องปุ๋ยก็ทางแปลงผมก็ทางสายกลางอีกเช่นเดิมครับคือใช้ทั้ง ปุ๋ยหมักมูลสัตว์เคมี ใช้รวมกันครับเพราะว่าหนึ่ง อ่า เอากันตามตรงนะครับ เราก็ยังต้องกินต้องใช้อยู่นะครับเราก็ต้องมีรายได้จากพืช ที่มันทำรายได้ให้เรามาต้องกินต้องใช้เรา จะไปเดินสายอินทรีย์บางทีผลผลิตมัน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 ไม่งอกงามไม่ตอบโจทย์ครับ กับ กับอ่าเขาเรียกอะไรรายได้ที่เราต้อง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 นำมาใช้บางที เราไปใส่ ขี้งัวมันเห็นผลช้าครับแต่ถามว่าเห็นผลไหมเห็นผลระยะยาวดีครับ เรื่องดินเรื่องความสมบูรณ์ของของต้นไม้จะดีแต่เราก็ต้องเอาสารเคมีไปกระตุ้นก่อนปุ๋ยเคมีไปกระตุ้นเพื่อให้เขากิน เขากินตัวนี้ให้งามก่อนแต่แล้วพอเขากินเคมีหมดเขาก็จะไปกินพวก ปุ๋ยอินทรีย์ ที่ ที่ปั้นเม็ดเม็ดแล้วก็พอหมดฤทธิ์อินทรีย์เขาก็จะกิน พวกปุ๋ยมูลสัตว์ต่อพวกขี้วัวพวกขี้ไก่อัดเม็ดเขาก็จะขี้หมูอัดเม็ดเขาก็จะไปกินตัวนั้นต่อซึ่งมันจะเขียวทนเขียวนาน อันนี้ก็ผมก็ไม่ได้ปิดบังอะไรก็คือเป็นเคล็ดลับของทั้งสวนที่ใช้อยู่เนี่ย ที่ดูแลแบบเนี้ย ที่เป็นที่ใบลักษณะใบมาเป็นแบบเนี้ย ผมก็ใช้เดินแนวทางนี้ผมเดินทางสายกลางครับ ผมไม่ได้ ผมไม่ได้สุดสุดโต่งครับ ก็พระพุทธเจ้าท่านยังเดินทางสายกลางครับท่านก็ท่านก็เคย เคยสุดโต่งมาแล้วอดอาหารทรมานร่างกายมันก็ไม่ได้มีผลดีอะไรเพราะในชีวิตประจำวันเราต้องกินต้องใช้ ถ้าจะให้ประสบความสำเร็จ ในเรื่องการทำใบมะกรูดตัดใบผมแนะนำให้เดินทางสายกลางก่อนครับ บางคน กลัวมีปัญหาเรื่องสารเคมีตกค้าง เดี๋ยวนี้สารเคมีกระทรวงเกษตรเขา เขาเข้าไปควบคุมนะครับการตกค้างมันจะ มันจะห้าวันถึงเจ็ดวันมันก็จะเริ่มหมดฤทธิ์แล้ว แต่ตัวเกษตรกรผู้ใช้ก็ระวังระวังในการใช้กันเอาเองครับ อันนี้มันไม่มีกฎตายตัวว่า จะดูแลอย่างไร แต่ผมบอกเลยครับมันไม่มี สวนไหนที่ทำอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ มันก็ต้องเดินทางสายกลางกันทั้งนั้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้โรคแมลงอ่ะมันไปดื้อสารเคมีจากแปลงอ้อยแปลงข้าวแปลงอะไรที่เกษตรกรรอบข้างเขาใช้ซึ่งบางทีเรามาใช้สารอินทรีย์บางทีมันเอาไม่อยู่ครับเพราะว่ามันไปดื้อจากแปลงนู้นมาแล้วมันมารุมเราบางทีเราเอาพวกสารลดขมลดเผ็ดร้อนไปฉีดบางทีมันก็แค่ได้ป้องกันได้หนีไปแต่บางทีมันก็ไม่ได้ตาย มันก็ยังคงแพร่เผ่าพันธุ์พัฒนา ตัวเองเพื่อที่ว่าจะต้านทานยาที่เกษตรกรเขาใช้ ผมก็จะเน้นเดินทางสายกลางเป็นหลักครับ ก็จะไม่ได้ สุดโต่งกับไอ้เรื่อง เรื่องการดูแลแปลงเท่าไหร่ก็ ผสมผสานครับ ผสมผสาน จะลงไปในแปลงครับเพราะว่า เราทำใบไม้ขาย ใบนี้มันคือใบเงินใบทองใบทำเงินของเราครับเนี่ย ใบไม้ทำเงิน ดูแลง่าย สำหรับผมนะครับมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เราดูแลกันไปครับ ที่สวนผมจะปลูกแบบผสมผสานครับเนี่ย ผมจะไม่ได้ปลูกมะกรูด ทั้งแปลงครับ ในมะกรูดมีทุเรียนมี ทุกอย่างครับเราก็แทรกพันไม้ไปเรื่อยๆ ตามกำลังที่เรา เราหาเราทำได้ครับ เพราะว่าการทำผสมผสานมันจะช่วยลดการระบาดของแมลงเยอะเพราะว่าหนึ่งมันมีไม้หลากหลายแมลงมันสามารถเลือกเลือกกินได้เอาง่ายๆครับ การดูแลการดูแลมันก็จะน้อยลง แต่ถามว่าต้องดูแลไหมมันก็ต้องดูแลอยู่ดีแหละครับ อันนี้เราก็มาแลกเปลี่ยนพูดคุย พูดคุยกัน นะครับ อย่าท้อครับ ใบมะกรูดยังมีราคา มี ความต้องการในตลาดอยู่เสมอ ที่ มันมีปริมาณยังไม่เยอะเพราะหนึ่ง ดูแลใบกันยังไม่ได้ครับ ส่วนใหญ่ใบไม่สวย แม่ค้าก็จะไม่ค่อยซื้อ นี่คือปัญหาของใบมะกรูด ถ้าดูแลให้ใบสวย ผมบอกเลยครับ มีเท่าไหร่ก็หมดครับ เพราะว่า คนก็กินใบมะกรูดกันทุกวัน บริโภคกันทุกวัน แต่ใบมะกรูดไม่ได้ตัดทุกวัน แล้วก็ไอ้ที่ใบสวยๆ แปลงที่เป็นใบสวยๆ มันก็ยังมีอยู่ไม่เยอะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทาย เพราะว่าการดูแลใบไม้ มันก็ไม่ใช่ง่ายนะครับ และมันก็ไม่ได้ยากจนเกินไป จับทิศจับทางจับสูตรให้ถูก ก็ มันก็จะผ่านครับ เราก็จะเข้าใจการดูแลมันเอง เพราะเรื่องนี้มัน มันเป็น ทักษะความสามารถของแต่ละ แต่ละแปลง แต่ละเจ้าของแปลงที่จะดูแลใบ ให้ออกมาดีออกมาสวยขายได้หมดทั้งแปลงครับ อย่างผมผมเข้าใจมันก็ไม่มีปัญหา เข้าใจกระบวนการการดูแลมันก็โอเคสำหรับใครที่อยาก เยี่ยมชมสวนดูแปลงก็โอเคนะครับ มาดูได้ครับ ของผมจะเป็น อ่า มะกรูดระยะชิดทั้งหมดครับ ระยะเมตรคูณเมตรทั้งหมดครับ เพราะหนึ่งจัดการแปลงง่ายครับ ถ้าถี่กว่านี้ห้าสิบเซนเครื่องตัดหญ้ามันใบมันจะตัด เข้าไปตัดไม่ได้ครับบางทีมันอาจจะตัดโดนต้นมะกรูด เสียหาย ผมก็เลยเลือกระยะเมตรคูณเมตรสลับฟันปลา ครับ พอมันเป็นระยะที่หนึ่งได้เวลาตัดต่อรอบมันได้ปริมาณสูงอยู่ แล้วก็ ดูแลจัดการแปลงง่ายครับ ก็ขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ เดี๋ยวมีเวลาผมก็จะ ถ่ายทำให้ดูใหม่เพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับคนทำมะกรูดตัดใบ คนทำใบไม้ขายและเพื่อนๆเกษตร ที่ทำเกษตรด้วยกันหลายๆท่านนะครับ ของผมในสวนมันมีหลากหลายครับแต่ผมไม่ค่อยมีเวลาถ่ายทำ มีแทบทุกอย่างนะครับ เป็นสวนเกษตร เป็นสวนผสมผสานครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ